สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับ ซึ่งฉลากในวันนี้นะครับจะมาจากเรื่อง One Piece นั่นเองครับ แล้ว line up ในครั้งนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Emotional Story เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ part แรกนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถกลับไปดูในคลิปที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยครับ ซีซั่นนี้นะครับก็จะเป็น figure ที่ระลึกความหลังนะครับสำหรับตัวละครต่างๆ ที่เป็นช่วงวัยเด็กนะครับซึ่งมีความหมายดีมากๆครับ แล้วบอกเลยว่า line up นี้นะครับดีทุกรางวัลจริง ๆ ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล line up ในครั้งนี้กันดีกว่านะครับ ฉลาก1ล็อตนะครับจะมีทั้งหมด 80 ใบนะครับ ราคาตกอยู่ที่ใบละ 750 เยนครับ รางวัลใหญ่มีถึง 11 รางวัลเลยครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล A นะครับ เป็น figure ของนามิโนจิโกะแล้วก็เบรุเมรุซังนะครับ ซึ่งใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 1 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล B ครับเป็น figure ของชอปเปอร์แล้วก็ดรฮิรุรุกุนะครับ ใน 1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ แล้วก็เป็น figure ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยครับ ต่อมารางวัล C นะครับเป็น figure ของฮิโยริแล้วก็โอเด้งนะครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ แล้วก็รางวัล D นะครับเป็น figure ของเรเบคก้าแล้วก็เฮไตซังนะครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ เท่ากับว่า figure จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ต่อมาครับรางวัล E ครับเป็นรางวัลกระเป๋าผ้านะครับ ใน 1ล็อตจะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ แล้วก็จะเป็นลายแมรี่โกแบบนี้เลยครับ ซึ่งผมอยากได้มากๆเหมือนกันครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับเป็นเซตแก้วนะครับ ก็จะมีแก้วทั้งหมด 2 ใบนะครับ มีทั้งหมด 2 รางวัลครับ ลายหนึ่งก็จะเป็นลายของชังส์กับลูฟี่นะครับ ส่วนอีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายของโคราซองแล้วก็หล่อครับ ต่อมามาดูรางวัลเล็กๆกันบ้างดีกว่านะครับ รางวัล G ครับเป็นรางวัลผ้าเช็ดตัวครับ มีทั้งหมด 8 ลายสามารถเลือกลายได้นะครับ ซึ่งใน 1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 24 รางวัลครับ ต่อมาครับรางวัล H ครับเป็นเซตแฟ้มกับสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีลายเห็นตามนี้เลยครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 21 รางวัลครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัล I ครับเป็น stand ยางนะครับ ก็จะมีลายทั้งหมดตามนี้เลยครับ เป็นอยู่ในซองสุ่มนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 24 รางวัลครับ มีตัวละครที่ไม่ค่อยเห็นเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นอิโซแล้วก็โอคิคุนะครับ หรือว่าเป็นคาตาคุริกับบูรูเรนะครับ อยากได้มากๆเลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นรางวัล last one นะครับ ก็จะเป็น figure ของนามิโนจิโกะแล้วก็เบรุเมรุซังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชัน last one นะครับ ทุกคนก็จะมีตาที่เป็นแบบตายิ้มแบบนี้ครับ คนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับ แล้วนี่ก็คือ line up ทั้งหมดของฉลากทั้งหมด 80 ใบในวันนี้ครับ ทุกคนอยากได้รางวัลไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ รางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือรางวัล B ครับ figure ของชอปเปอร์กับดรฮิรุรุกุนะครับแล้วก็รางวัล E เป็นกระเป๋าผ้าของแมรี่โกครับวันนี้จะจับฉลากกี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
お願いします。10回で。
10回。
はい。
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 ああ、フィギュアでなかった。5回追加していいですか？
はい、どうぞ。
はい。ああ、あと残りは何回ですかね。
はい。
もし私が1回ずつ引いてB 賞が欲しいんですね。
はい。はい、はい、はい、はい。
B 賞が出たらやめる。
ああ、一回ずつということですね。
それが可能ですか？はい。
はい、はい。どうぞどうぞ。
ああ、
はい。
ああ、いや、出た。 <laughs> あ、ですね、また、それで3 回。
じゃあ、あと3回で。
はい。
はい。
1、2、3、4、5。はい。はい。4つです。
はい。2、3、4、5。はい、そうですね。4つで。はい。
はい。はい。
で、C が、はい。
ありがとうございます。
で、2はですね。はい、どうぞ。
ありがとうございます。全部ください。
はい、ありがとうございます。
Oops.
はい、どうぞ。
ありがとうございます。ありがとうございます。
で、F が一つ
はい。
合うてますね。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。どうもありがとうございました。
ありがとうございました。
และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก 24 ครั้งในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้รางวัล last one มาด้วยครับ ตอนแรกนะครับคิดว่ากะจะจับจนกว่าจะได้ชอปเปอร์นะครับ แต่พอ search ราคารางวัล last one นะครับ มันราคาประมาณ 10,000 กว่าเยนครับ แล้วมันเหลือฉลากอีกแค่ 6 ใบเท่านั้นเนี่ยนะครับ พอเราคำนวณมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอามาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปขายทีหลังก็น่าจะคุ้มกว่าครับ ผมก็เลยเหมามาทั้งหมด 24 ใบเลยครับต้องถือว่าเหลือดีมากๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้เพราะว่ามีของที่ผมอยากได้อยู่ครบเลยครับ เอา figure ที่ไม่ได้อยากได้ไปขายนะครับ มันก็น่าจะได้เงินคืนมาเกินครึ่งอยู่นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยครับ วันนี้ผมได้รางวัลมาเยอะเลยครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าผมได้อะไรมาบ้างแล้ว figure จะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล I กันดีกว่านะครับ เป็น stand ยางนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 5 รางวัลครับ line up ก็จะมีตามนี้เลยครับ อันที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็มีของคาตาคุริกับบูรุเรนะครับ ของอิโซนะครับกับโอคิคุครับ แล้วก็ของเนโกมามุชินะครับ อินุอาราชิ แล้วก็คาวามัตสึครับ แต่จริงๆด้านไหนก็ได้ครับ น่ารักหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ มาครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันดีกว่าครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นโซโล่กับคุอินะนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันครับ จริงๆได้อะไรก็ดีไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นอันที่2กันดีกว่าครับ มาครับทุกคน อันที่2ขอแค่ไม่ซ้ำครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นโรชินันเต้แล้วก็โดฟลามิงโกนะครับ สองพี่น้องครับที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันครับ มาแล้วครับ ลายที่2ครับ ต่อครับ ลายที่3ครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ มาแล้วครับ อีโซกับโอคิคุครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า2คนนี้เป็นผู้ชายนะครับ โอเคครับ ได้อันที่อยากได้มาแล้ว 1 อันนะครับ ยังเหลืออีก 2 กล่องให้ลุ้นครับ ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ มาครับ กล่องที่ 4 ครับ หวังว่าจะไม่ซ้ำแล้วได้ตัวที่อยากได้นะครับ โอเคมา 1 2 3 ชุบ <laughs> น่าเสียดายครับ ได้โรชินันเต้กับโดฟลามิงโกซ้ำมาอันที่ 2 ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกล่องสุดท้ายกันครับ มาครับ กล่องสุดท้ายขอลายที่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็เหลืออีก 2 ลายที่อยากได้ครับ ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจหน่อยครับ 1 2 3 ชุบ โอ้ ไม่ใช่นะครับ ออกมาเป็นฮิโยริแล้วก็โมโมโนสุเกะครับ แต่ก็น่ารักเหมือนกันครับ และนี่ก็คือรางวัล I ครับ เป็น stand ยางทั้ง4ลายที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมาครับทุกคนเป็นรางวัล G รางวัลผ้าเช็ดตัวนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 6 รางวัลนะครับ แล้วมีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันครับ เรามาเริ่มจากผืนเล็กกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นลายของโมโมโนสุเกะครับ แล้วก็เป็นลายของซันจิตอนเด็กนะครับ ส่วนผ้าเช็ดตัวแบบยาวนะครับ ผมได้ลายของเบรุเมรุซังครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลายของเบรุเมรุซังครับ นามิแล้วก็โนจิโกะกำลังกอดกันครับ ซึ่งเป็นซีนที่ดีมากๆอีกซีนหนึ่งเลยครับ ต่อมานะครับเป็นลายของคิวรอสครับ แล้วอีกอันหนึงก็จะเป็นครอบครัวของเขานะครับ ซึ่งก็มีรีเบคก้าแล้วก็แม่ของรีเบคก้าด้วยครับ แล้วก็ลายสุดท้ายนะครับเป็นของเซฟุครับ แน่นอนครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซานจินะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นซีนที่เรียกน้ำตาได้เหมือนกันนะครับ เป็นซีนที่ดีมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล G ครับ รางวัลผ้าเช็ดตัวครับ ต่อมานะครับรางวัล H ครับ เป็นรางวัลเซตแฟ้มนะครับ กับสติกเกอร์ครับ ผมได้มาทั้งหมด 9 รางวัล แล้วได้มาทั้งหมด 7 ลายครับ อันแรกนะครับเป็นลายของอุซปปุแล้วก็คายาครับ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยครับ ลายที่ 2 ครับเป็นซันจิกับแม่ของเขานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์ลายแบบนี้ครับ ลายที่ 3 ครับเป็นดรฮิรุรุคุกับชอปเปอร์นะครับ ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นสติกเกอร์ลายแบบนี้ครับ ลายที่ 4 นะครับก็จะมีทอมซังครับไอซ์บากุซังครับ แล้วก็ฟรังกี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นสติกเกอร์แยกออกมาแบบนี้ครับ ต่อมานะครับเป็นซินยอราพิงกุนะครับ แล้วก็เป็นแฟนของเขาครับ อันนี้มีความหมายดีมากๆเลยครับ ผมแอบชอบตัวละครตัวนี้ครับ ตอนแรกไม่ชอบแต่ตอนนี้ชอบครับ ลายต่อมานะครับเป็นคารุการ่าครับ แล้วก็มองบลังนะครับ สติกเกอร์ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ลายสุดท้ายนะครับเป็นบรูคนะครับ แล้วก็ลาบูนครับ เป็นบรูคที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เซตแฟ้มของซีรีส์นี้นะครับเขาทำออกมาได้ดีตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมเนี่ยแนะนำให้เก็บเลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วลายสวยความหมายดีๆ ทั้งนั้นเลยครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล H ครับ เป็นเซตแฟ้มกับสติกเกอร์ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล F ครับเซตแก้วน้ำ2ใบนะครับ ซึ่งผมได้ลายของลอแล้วก็โคลาซองมานะครับ แก้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นแก้วใสครับ ซึ่งลายข้างหลังนะครับก็จะเป็นก้อนเมฆนะครับสำหรับใบแรกครับแล้วใบที่ 2 ก็จะเป็นลอกับโคราซองตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่เลยครับรางวัลนี้ผมขอไม่แกะแล้วกันนะครับเพราะคิดว่าจะเอาไปขายครับแล้วนี่ก็คือรางวัล F ครับเป็นเซตแก้วครับ ต่อมาครับรางวัล E ครับเป็นรางวัลกระเป๋าผ้าแล้วเป็นรางวัลที่ผมอยากจะได้มากๆเลยครับเพราะว่าเป็นลายของ Going Merry นะครับแล้วข้างล่างนี่ก็มีเขียนด้วยว่า Straw Hat Crew นะครับหรือว่า มุกิวาระอิจิมิครับ นี่ครับก็จะเป็นเรือ Mary นะครับแล้วก็มีเนี่ยครับ Mary ครับ ใช่ชื่อแมรี่หรือเปล่าครับคนนี้ที่เป็นผู้ช่วยของคายะนะครับ น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ใบใหญ่ทีเดียวครับส่วนด้านหลังครับก็จะมีนี่ครับเป็นเทพประจำเรือนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่าแคลงแคลงน่าจะเป็นเสียงทุบเรืออยู่นะครับน่ารักมากๆครับสำหรับกระเป๋าใบนี้ครับผมคิดว่าจะแกะแล้วเอาไปใช้แน่นอนครับแทนกระเป๋า PlayStation ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ นี่ครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแล้วนี่ก็คือรางวัล E กระเป๋าผ้าครับ ต่อมานะครับรางวัล B ครับเป็น figure ของดรฮิรุรุกุแล้วก็ชอปเปอร์ครับ นี่ครับเป็น figure ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดใน line up ครั้งนี้เลยครับ เพราะว่าเป็น figure ที่มีความหมายดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วครับทุกคนแล้วนี่ก็คือรางวัล D นะครับเป็น figure ของดรฮิรุรุกุกับชอปเปอร์ครับสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับคือ figure มันให้มาแบบติดฐานแบบนี้แล้วดึงออกไม่ได้ครับปกติซีรีส์นี้ผมจะประดับโดยไม่ใช้ฐานนะครับเพราะมันเปลืองพื้นที่ครับแต่ว่ามันดึงออกไม่ได้ก็คือต้องเก็บแบบนี้เลยครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหน้าใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นหน้าแบบใกล้ๆของดรฮิรุรุกุนะครับ ยิ้มกว้างใจดีทีเดียวครับแล้วก็มากับผมทรงสี่แฉกนะครับที่เหมือนต้นหอมแบบนี้เลยครับเขาทำรายละเอียดของสีหน้าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับทุกคน นี่ครับแล้วก็จะ นั่งเก้าอี้อยู่นะครับเสื้อด้านในก็จะเป็นสีเขียวครับแล้วก็กางเกงนะครับเป็นสีออกชมพูนะครับมีขนหน้าแข้งด้วยครับแล้วก็เป็นรองเท้าบูทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชอปเปอร์นะครับที่กำลังร้องไห้อยู่เลยครับน่ารักมากๆเลยครับชอปเปอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็ได้รับหมวกมาจากดรฮิรุรุคุนะครับ นี่ครับแล้วชอปเปอร์ก็ใส่หมวกใบนี้ติดตัวเกือบจะตลอดเวลาเลยครับ แต่ช่วงหลังๆก็มีใส่หมวกใบอื่นๆบ้างนะครับตาม costume ครับ นี่ครับน่ารักมากๆเลยครับชอปเปอร์ตัวนี้ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่มีความหมายดีๆนะครับ ใครเป็น main ชอปเปอร์จะต้องอยากได้ figure ตัวนี้แน่ๆเลยครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับนี่ครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ figure ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถแยกตัว figure กับฐานออกได้ก็จะดีใจมากกว่านี้ครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับ เป็น figure ของดรฮิรุรุคุกับชอปเปอร์ครับ ต่อมานะครับรางวัล C ครับเป็น figure ของฮิโอรินะครับ แล้วก็โอเด้งครับ กล่องด้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ เพราะว่าขายออกไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ให้ทุกคนดูเป็นรายละเอียดของกล่องด้านหน้าแทนก็แล้วกันนะครับ figure ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เอาไว้ถ้าเกิดผมอยากได้แล้วราคามันลดลงเนี่ยผมค่อยไปซื้อตามเก็บทีหลังแล้วกันนะครับ ตอนนี้ราคามันดีครับ รีบขายไปก่อนครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล last one นะครับ เป็น figure ของนามิครับโนจิโกะแล้วก็เบรุเมรุซังเวอร์ชันพิเศษนะครับ ซึ่งตาก็จะยิ้มหมดเลยทั้ง 3 ตัวละครครับ แล้วบอกเลยว่า figure ตัวนี้แพงมากๆนะครับ ราคาเป็นหมื่นเลยครับ และแน่นอนครับ ผมขายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะแพ็คส่งลูกค้าครับ ขายออกตั้งแต่ตอนที่อัดคลิปอยู่นี่เลยครับ ก็ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ ขอโทษด้วยครับ figure ด้านในก็จะเหมือนกับหน้ากล่องแบบนี้แล้วครับ เอาไว้ถ้าในอนาคตผมซื้อมาผมค่อยเอามารีวิวทุกคนได้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ แต่ขอเอาไปขายก่อนครับ แล้วนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก 24 ครั้งในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมจับฉลาก ICHIBANKUJI นะครับ รีวิว figure ของอนิเมะเรื่องต่างๆ หรือว่าไปสุ่มการ์ดวันพีซก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มารีวิวทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย